มาครับวันนี้อัปเดตรถเข้าใหม่ลูกค้า คันนี้ครับเป็นเจ้า Toyota Yaris 1.2 Sport นะครับผมนี่คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะลูกค้า แล้วก็เลขไมล์นะน้อยมากๆ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวพาชมด้านในนะคันนี้ นี่ด้านในนะครับเอ่อเป็นพวงมาลัย สาม ก้าน multifunction เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็มีจอ Android มาให้ตรงกลางนะครับ เกียร์ออโต้นะครับเบาะหนังนะครับ คันนี้ยังไม่ได้clearing เลยนะลูกค้านะนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ คิว ซี ด้วยนะครับ นี่นะครับ เข้ามาใหม่ๆเลย สดๆร้อนๆเลยลูกค้านะครับหากใครสนใจคันนี้ครับ Yaris 1.2 Sport นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์สามหมื่น โลนะนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนตลอดสัญญา หกพัน บาทเท่านั้นนะ ฟรีดาวน์นะลูกค้านะลูกค้านะ สนใจคันนี้โทรมาได้ที่ ศูนย์แปดสอง เก้าเก้าสาม หกหกเก้าเก้า นะครับ หรือแอดไลน์มาได้ที่ @bpy6699 บัสเพชรยนต์ยินดีให้บริการ สวัสดีครับ